เอาละครับมาดูข่าวที่ได้โปรยเอาไว้นะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มอครับได้มีการจัดประชุมวิชาการประจำปีครั้งที่ สี่สิบ และได้มอบรางวัลแพทย์ตัวอย่างภาคใต้แด่นายแพทย์รุสตาสาและแพทย์ผู้ทุ่มเทเพื่อสุขภาพชุมชนชายแดนใต้ครับ วันนี้นะครับวันพุธที่ สิบสาม เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอ จัดประชุมวิชาการประจำปีครั้งที่ สี่สิบ ภายใต้หัวข้อ Medical Globalization Moving Towards Sustainable Development Goals เอส ดี จี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นประธานเปิดงาน ซึ่งภายในงานมีพิธีมอบรางวัลแพทย์ตัวอย่างภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อยกย่องแพทย์ผู้ทุ่มเทเสียสละปฏิบัติงานในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งปีนี้ได้รับเกียรติมอบให้แก่นายแพทย์รุสตาสาและศัลยแพทย์ทั่วไปและผู้อำนวยการโรงพยาบาลปัตตานีศิษย์เก่าคณะแพทยศาสตร์มอ รุ่นที่ สิบหก รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธนรัตน์บุญเรืองประธานคณะอนุกรรมการคัดเลือกกล่าวว่าผู้ได้รับรางวัลต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนทั้งด้านความรู้ความสามารถคุณธรรมจริยธรรมและการทำประโยชน์ต่อสังคมโดยนายแพทย์รุสตาสาและเป็นตัวอย่างของแพทย์ผู้มุ่งมั่นพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ท่ามกลางข้อจำกัดด้านทรัพยากรและสถานการณ์ความไม่สงบ นับตั้งแต่สำเร็จการศึกษาด้านศัลยกรรมทั่วไปและกลับมาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลปัตตานีนายแพทย์รุสตาก็ได้ริเริ่มโครงการสำคัญหลายด้านอาทิการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินตั้งแต่ก่อนจนถึงโรงพยาบาลนะครับจนถึงการดูแลหลังรักษานะครับคือนับตั้งแต่ pre-hospital แล้วก็ post-hospital การเปิดศูนย์สวนหัวใจแห่งที่สองของพื้นที่ชายแดนใต้เพื่อลดการเสียชีวิตจากโรคหัวใจการจัดตั้งศูนย์ เอ็ม อาร์ ไอ ศูนย์ Semi ไอ ซี ยู เพื่อลดผู้ป่วยวิกฤตในหอผู้ป่วยสามัญและระบบจัดยากึ่งอัตโนมัติที่ลดเวลารอคอยอย่างมีนัยยะสำคัญรวมถึงโครงการดูแลพระภิกษุในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ นายแพทย์รุสตายึดหลักดูแลผู้ป่วยเสมือนญาติและมองว่าความสำเร็จของงานเกิดจากการทำงานเป็นทีมโดยให้ความสำคัญกับการร่วมมือทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับการรักษาในพื้นที่ห่างไกล ทุ่มเทดูแลผู้ป่วยทั้งในและนอกเวลาราชการ พร้อมสร้างบรรยากาศการทำงานที่เปี่ยมด้วยน้ำใจ ความสามัคคี และการพัฒนาบุคลากรในทีม ซึ่งจากผลงานและความทุ่มเทดังกล่าว คณะอนุกรรมการเห็นสมควรมอบรางวัลแพทย์ตัวอย่างภาคใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่นายแพทย์รุสตา เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นแรงบันดาลใจแก่แพทย์รุ่นใหม่ ในการทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างไม่ย่อท้อ นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคณะแพทยศาสตร์มอ และเป็นแบบอย่างของบุคลากรทางการแพทย์ ที่ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และอุดมการณ์เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็มีเสียงสัมภาษณ์ให้ชื่นใจกันนะครับ นายแพทย์รุสตาสาและ ศัลยแพทย์ทั่วไป และผู้อำนวยการโรงพยาบาลปัตตานีครับ
ครับก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆนะครับที่คณะแพทย์ ซึ่งเป็น เราก็เติบโตมาที่นี่ครับแล้วก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นแพทย์ที่เอาไปไว้ในการทำงานดูแลผู้ป่วยในในพื้นที่นะครับก็ รางวัลนี้รู้สึกว่าเป็นรางวัลที่เรา ภาพจำตั้งแต่เด็กๆครับเนื่องจากว่าสมัยเราเป็นนักศึกษาแพทย์นั้นเราก็เห็นรุ่นพี่ที่ได้รางวัลนี้แล้วก็ทุกท่านก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและก็ทำงานเพื่อประเทศชาติในระดับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับครับก็คือว่าผมก็มองความจริงที่ว่า ด้วยความเป็นสุขภาพนั่นนะ ผู้ป่วยเวลาเข้ามาทำงานเราไม่ได้มองมองหน้าเราไม่ได้มองชื่อไม่ได้มองนามสกุลเขาเมื่อไหร่เข้ามาที่โรงพยาบาลนั่นคือเป็นผู้ป่วยครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่ในใจเราเนี่ยบางครั้งนี่ผู้ป่วยเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนเลยครับเมื่อเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลเราก็ต้องดูแลทันทีครับไม่จำกัดทุกอย่างไม่มีข้อยกเว้นด้านทรัพยากรที่เราจะใช้ให้กับผู้ป่วยท่านนั้นครับในในในความรู้สึกที่เราทำงานอยู่ในพื้นที่เนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเรื่องคนไข้ต้องมาก่อนครับเพราะฉะนั้นเราเหนื่อยยังไงตีหนึ่งตีสองตีสามยังไงเราก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะว่า ผู้ป่วยที่มาที่ที่ที่โรงพยาบาลนั้นแน่นอนเป็นเป็นบุคคลที่มีความทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เราที่เราตั้งใจก็คือว่าเราจะต้อง ทำทำปลดทุกข์ให้กับผู้ป่วยเหล่านี้นะครับเพื่อเพื่อให้เขาเนี่ยได้กลับไปดูแลครอบครัวต่อไปนะครับซึ่งซึ่งเรื่องส่วนตัวนะกลายเป็นเรื่องที่หลังเราก็แทบมองไม่ค่อยเห็นเรื่องเรื่องส่วนตัวที่เราจะเอามาปรับปนกับเรื่องของส่วนรวมให้ได้เพราะฉะนั้นเราก็มองว่า สิ่งที่เรามีความสามารถเนี่ยอยู่ในพื้นที่เนี่ยเราจะต้องใช้ให้เต็มความสามารถในการดูแลประชาชนในพื้นที่ครับด้วยเราเป็นคนพื้นที่นะครับทำให้เราเนี่ยจะจะดูแลผู้ป่วยแปลว่าใจเข้าถึงใจของประชาชนในพื้นที่มากกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่ามีคุณหมอหลายๆท่านไปที่ปัตตานีก็บอกว่า ผมนี่เหมาะที่สุดแล้วล่ะที่อยู่ที่ปัตตานีครับในการดูแลผู้ป่วยเพราะว่าเราจะเข้าใจบริบทของของประชาชนในพื้นที่จริงๆครับว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยทำไมเขาปฏิเสธการรักษาทำไมเขาขอเลื่อนการรักษาทำไมเขาถึงไม่ยอมรักษาทำไมคนถึงปฏิเสธไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเข้าใจเขาครับแล้วก็เราก็ไม่ละความพยายามที่จะที่จะดูแลเขาให้ให้ดีที่สุดครับครับ
เอาละครับก็ร่วมภาคภูมิใจกับนายแพทย์รุสตาสาและศัลยแพทย์ทั่วไปและผู้อำนวยการโรงพยาบาลปัตตานีนะครับภูมิใจในเรื่องของผลงานนะครับที่ให้กับประชาชนโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับไม่เว้นนะครับในส่วนของเขาเรียกว่ายากดีมีจนตำแหน่งตรงไหนก็แล้วแต่และเน้นในส่วนของทุกศาสนาด้วยผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับแล้วก็ภูมิใจในการเป็นลูกพระราชบิดานั่นเองครับ